สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ ผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาคงทำให้ใครหลายคนนอนไม่ค่อยหลับ แต่ก่อนจะพูดถึงคู่เราเดี๋ยวไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ คู่แรกครับอาร์เซนอลบุกไปชนะเลสเตอร์ได้2-0 ส่วนที่เตะในเวลา 3 ทุ่มเวลาเดียวกับเราก็มีเบอร์ลี่ชนะเบรนท์ฟอร์ด3-1ลิเวอร์พูลอันนี้ดีหน่อยครับ หยุดรอเราเสมอกับไบรตันไป2-2 เชลซีจ่าฝูงครับยังคงร้อนแรงถล่มนิวคาสเซิลไป3-0เซาท์แฮมป์ตันครับบุกไปชนะวัตฟอร์ดได้1-0ส่วนคู่ดึกสุดเมื่อวานเซฟโอเล่สำเร็จครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้3-0ฮะ กลับมาพูดถึงคู่เรากันครับ คงรู้ผลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรือใบเราโดนคาบ้านเลยพาเลซบุกมาชนะ2-0 เกมนี้ถ้าให้พูดถึงก็คงพูดถึงลาป็อกหน่อยหนึ่งแล้วกันครับ ก็พลาดจนถึงเสียประตูเลยอะตั้งแต่ต้นเกม ส่วนใบแดงที่โดนก็ไม่แปลกครับ เสียเหลี่ยมให้ซาฮาเขาจริงๆ แต่จริงๆแล้วรูปเกมเราก็ใช้ได้นะครับ แม้เหลือ 10 คนก็ยังมีจังหวะยิงได้ แต่พอโดน 2-0 เนี่ยมันก็ยาวแล้วแหละครับ ผมเชื่อว่าแฟนเรือใบหลายคนคงทำใจและพอโดน 2-0 พอจบเกมครับก็มีบทสัมภาษณ์ของลาป็อกมาเหมือนกันฮะก็บอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่น่าผิดหวังมากๆ มันยากที่จะรับได้จริงๆครับกับการโดนใบแดงเป็นครั้งแรก ขณะที่สวมเสื้อตัวนี้ยังไงก็ให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนครับที่ต่อสู้ในสนามจนจบ แล้วก็ขอโทษสำหรับข้อผิดพลาด เรายังมีอะไรอีกมากที่ต้องทำแพ้ด้วยกันชนะด้วยกันขอบคุณทุกแรง support ที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆจากพวกคุณครับ ลาป็อกก็มาขอโทษใน Twitter ส่วนตัวของเขาครับ เมื่อวานโฟเดนก็ถือว่าเป็นคนที่เล่นใช้ได้นะครับโหโดนเตะหนักเหลือเกินแต่มาริเนอร์ก็ไม่เป่าให้สักที ส่วนคนที่อยากจะพูดถึงจริงๆ ก็คงจะเป็นแจ็ค กรีลิชอีกคนครับ คือตอนนี้เนี่ยหลายคนคงคิดคล้ายๆกันว่าเขาเนี่ยเล่นไม่เหมือนไม่ถึง100 ล้านปอนด์น่ะก็คงต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง คือต้องกล้ากว่านี้กล้าลุยกว่านี้ครับ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะช่วยทีมเราได้ลำบากเลยครับ คงต้องทำใจไปเลยครับแมตช์นี้ทำใจให้สบายแล้วก็ค่อยไปสู้กันใหม่แมตช์หน้า ในลีกเนี่ยเราจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เกมนั้นเนี่ยก็ลุ้น 3 แต้มแล้วกันคว้าโมเมนตัมของเรากลับมาครับ แต่ก่อนจะไปเจอกับแมนยูก็คงต้องดวลกับคลับบรูซก่อนแต่คราวนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านผมคิดว่าน่าจะ 3 แต้มได้ที่เราจะเจอกับคลับบรูซในช่วงแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ครับค่ำคืนนี้ครับก็ยังมีพรีเมียร์ลีกอีก 2 คู่ครับ มีนอริชซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้แข่งเวลา 21 นาฬิกาครับ ส่วนอีกคู่แข่งเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีเวสต์แฮมครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าคู่นี้ถ้าเวสต์แฮมชนะแต้มจะมาเท่าเราครับ ประตูได้เสียคงตามเราไม่ทันครับ เราก็น่าจะอยู่อันดับ 3 เหมือนเดิม สุดท้ายนี้ฝากเว็บเดิมพันกีฬาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แอดไลน์ไปได้เลย @alpha88info alpha ตัวใหญ่ 88 ตามด้วย info ตัวเล็กครับ หรืออีกวิธีหนึ่งใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่ กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ